You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่ Ballredzone วันนี้ Free Fire ก็มีกิจกรรมมาใหม่ ก็คือตู้ EVO กับปืน M4A1 เดี๋ยวไปดูกันว่าปืนจะแรงและจะเกรียนขนาดไหน แล้ววันนี้พี่จะหมดกี่เพชร ไปดูกัน ก็พี่จะใช้วิธีเดิมนะ พี่มีเพชรอยู่ทั้งหมด 3,611 เพชร พี่จะเปลี่ยนตัวละครเหมือนเดิมก็คือใช้อาดัม ไพมิส เปลี่ยนเป็นไพมิสละ ไปดูกัน ตอนนี้ก็ พี่มีเหรียญอยู่3เหรียญนะ แล้วดูว่าพี่จะได้พินเขียว พี่บาทอ๋อมีภาษี2ใบ นี่นะ ไปเลย 5ใบไม่ได้ ก็ได้นะเอาลงไปใช้กัน5ครั้งเลยกัน ทองได้แล้ว ได้พินเขียวนั่นหนึ่งนะ มากล่องไม่ให้เสียเวลา5กล่อง5กล่อง5กล่อง เกลือ5กล่อง ได้มา1เหรียญ1ตอนนี้ขาดลูกแก้วอีก3 1ดูว่าพี่จะพอไหม ไม่พอ ตอนนี้พี่ก็ได้หินครบแล้วถ้าขาดอีก2 5 ครั้ง ขาดแค่1ดูได้ไหม ไม่พอ ไม่พอ อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเติมเพชรก่อนก็พี่ได้ไปเติมเพชรมาอีก 1,100 เพชรนะ ก็300 บาทเมื่อกี้พี่หมดไป 3,000 กว่าเพชร ขาดเหรียญที่แค่อันเดียว ก็มาสู่กัน ไม่ได้เหรอไม่สุดท้ายแล้วนะได้พินเขียวแต่ไม่ได้เหรียญ พี่ก็ได้ไปเติมเพชรมาอีก1,000 เพชรนะ รอบที่3แต่ตอนเมื่อกี้พี่เติมไปแล้วแล้วรู้สึกว่า เพชรไม่เข้าไป300รอบหนึ่ง ป่ะเดี๋ยวมาสุ่มกัน โอเคก็ได้มาคนนะเดี๋ยวแล้วเอาไปกัน ก็มีสีแดง แดงจะเป็น damage 1อัน2เอาเรโลตัวหนึ่ง damage 2ระยะ1แนะนำจอก่อน ก็คือตามเนี่ยนะมีไฟอะไรพวกนี้ด้วยก็ปะอะไรที่มันนั้น โอ้โหไม่ต้องใช้พินเขียว พินเขียว7พินเขียว7 7 3 3 1 4 เดียว ก็สุดเพิ่ม ทีนี้มาเลย เพิ่มนะพี่ว่า ปืนเนี่ยมันแพงมากเลยคือพี่ดูดิมันใช้ พี่เขียว7อะเหรียญแค่3บัตรมาดีก็มา2 บาทแต่ตรงนั้นรอบหนึ่งแล้วเขียวอีกอันนึงเอามองยังดี ขอพี่เขียวแค่อันเดียว โอเคพี่ได้เขียวแล้วนะแต่พี่คงไม่เอา เพราะว่ามันแพงมากเลยแพงสำหรับคนก็เรียน ครับนำไป2แล้ว อันนี้ เอาแล้ว 2เอาครับน้องๆก็ วันนี้พี่จะไม่เอา M4 ไปลง rank แล้วกันเนอะแต่พี่จะเอามาในโซนฟรีสไตล์เพื่อเปรียบเทียบปืนให้ดูว่า มันคุ้มไหมกับที่น้องจะ ไปสุ่ม มาเล่น แล้วมันได้ใช้จริงไหม มันไม่ได้ใช้ น้อยคนอ่ะที่จะใช้พี่ว่าน้อยคนที่จะใช้ M4 ของพี่ที่ได้มาคือ damage 2ระยะ 1 ดู damage 2นะ 33 ไปเปรียบเทียบกับปืนที่น้องๆจะใช้กันจริงๆ ที่พี่เห็นน้องๆส่วนใหญ่จะใช้คือ XM8 XM8 ของพี่ไม่มี damage นะ ไม่ได้บวก damage M4 33 XM8 ไม่บวก damage 33 เว้ย 33 เท่ากันเลย XM8 ไวกว่าด้วย ยิงหัว 181 181 เท่ากัน เอาปืนอีกอันหนึ่ง พี่ว่าที่คนเล่นกอซ่า กอซ่านะ M4 33 ดูกอซ่า 38 กอซ่าพี่ไม่ได้บวก damage ด้วยนะ 38 แต่เนี่ย M4 บวก damage 2 แค่ 33 อ่ะ เอาอีกปืนหนึ่ง ที่ว่าพี่ก็เล่นนะ AN94 AN94 พี่ก็ไม่ได้บวก damage 36 บวก damage 2 33 ซึ่งพี่หมดเพชรไปทั้งหมด 6,000 กว่าเพชร ตีเป็นเงินก็ 2,000 กว่าบาท พี่ไม่โอเค เป็นพี่ ไม่สุ่มดีกว่า ไม่สุ่มแล้วเราใช้งานจริงๆไหม เราก็ไม่ได้ใช้งานจริงๆ เพราะ M4 พี่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่น น้อยคนที่จะเห็นเล่นอ่ะ ก็เลยว่า ทำคลิปนี้ให้น้องๆไปคิดเอาแล้วกันว่าจะเสียเงินเพื่อไปสุ่มปืนนี้ไหม มันเท่ไหมอ่ะ ใครชอบ ใครเท่ ใครมีกำลัง ก็ ไปสุ่มมาเล่นกันดู แต่ใครที่ไม่มีกำลังแล้วว่ามันไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มเลย มันไม่ได้ใช้งานด้วย แล้วก็ไม่มีท่าอะไรให้ด้วย ไม่มีเอฟเฟกต์ในการยิง ไม่มีอะไรเลย มีแค่เอฟเฟกต์ตรงตัวกระบอกปืนเท่านั้น น้องก็เมื่อกี้พี่ได้ทำการสุ่ม ไอ้ Lucky Royale ไปแล้วใช่ไหม ไอ้ M4A1 นะ ซึ่งตอนแรกที่พี่เข้าไปสุ่ม มันเป็นพินเขียว พินเขียว พินเขียว 7 เหรียญ 3 แต่เนี่ย มันบั๊กเว้ย มันบั๊กคือ มันใช้พินเขียว 3 เหรียญ 7 ซึ่งพี่ก็ได้ทำการแลก ปืนกระบอกนี้ไปแล้ว ซึ่งพี่มองว่ามันแพงไป แพงไป ซึ่งพี่มีพินเขียวอยู่ 5 แล้วพี่ก็เลยเอาไปแลกกับ ปืน M4 สีชมพูมา คืออะไรเนี่ย คืออะไรของเกมมันวะ คือแล้วมันจะแก้ปัญหาให้ยังไง แล้วพี่หมดเพชรไปทั้งหมด 6,000 กว่าเพชร ก็เลยอยากให้น้องๆ รอก่อนนะ รอกิจกรรมของเกมให้มันแบบ อย่าถือว่าเป็นบทเรียนเลยแล้วกัน อย่าไปสุ่มก่อน รอให้มันทำอะไรเสร็จก่อนแก้วง ซึ่งพี่มองว่า มันบั๊กบ่อยมาก คือเกมมันบั๊กบ่อยเกินไปเว้ย แล้วคือเราเสียไปเนี่ย พี่เสียไป 2,000 กว่าบาท เพชรอีก 6,000 ตีเป็นเพชรก็ 6,000 กว่าเพชร ซึ่งพี่ได้มาแค่ ปืนเนี่ย แล้วคือ โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็เสียไปแล้วก็มาบอก ให้น้องๆดูแล้วกันว่า เวลากิจกรรมมาใหม่อย่าเพิ่งไปรีบสุ่ม รอก่อน รอแล้วดูพยายามดูคลิปก่อนว่า มันบั๊กหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วน้องๆมาดูรีวิวก่อนว่าปืนสุ่มมาแล้วดีไหมหรือไม่ดีพี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องๆค่อยไปสุ่มกัน อย่าเพิ่งใจร้อนไม่งั้นจะเสียเพชรและเสียเงิน เยอะเหมือนพี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กับ ทาง Facebook และ YouTube Ballredzone ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็โอเค แล้วครับ สวัสดีครับ